เป็นหนุ่มหล่อชาวเกาหลีที่เรียกว่าแทบจะเป็นคนไทยไปแล้ว สำหรับอิลฮงมินหรือที่รู้จักกันในชื่อ BANGKOKBOY แร็ปเปอร์หนุ่มหน้าหล่อที่ขายขำเป็นตลกคาเฟ่ อิลฮงมินหรือทอมเป็นหนุ่มชาวเกาหลีใต้โดยกำเนิดแต่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้ 17 ปีจนเรียกว่าเขาแทบจะกลายเป็นคนไทยคนหนึ่งไปแล้ว ชื่อของเขาเป็นที่รู้จักจากการที่เขาไปเข้าแข่งขันในรายการค้นหาแร็ปเปอร์ของไทยอย่าง Show Me The Money Thailand Season 2 ภายใต้ชื่อ BANGKOKBOY โดยเขาเผยว่าชื่อ BANGKOKBOY นั้นมาจากที่เขาอาศัยอยู่ในกรุงเทพก็เลยใช้ AKA เป็นชื่อนี้ถ้าเขาอาศัยอยู่ในจังหวัดอื่นเขาก็คงใช้ชื่อเป็นจังหวัดอื่นแล้วตามด้วยบอยส่วนฉายาเกาหลีปลอมของเขานั้นมาจากแฟนๆของเขาที่เห็นว่าเขามีความพูดไทยชัดเจนทำอะไรเหมือนคนไทยจึงตั้งฉายานี้ให้กับเขา โดยเขามีความชอบความสนใจด้านการทำเพลงแนวฮิปฮอปตั้งแต่อยู่ชั้นมัธยม 2 โดยได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เขาอยากจะจีบผู้หญิงคนหนึ่ง เขาก็เลยฝึกแรปฝึกความสามารถในการทำเพลงฮิปฮอปจนเรียกว่ากลายเป็นสิ่งที่เขาชอบและถนัดไปแล้ว นอกจากจะเรียกว่ากลายเป็นที่รู้จักจากการเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ Show Me The Money Thailand แล้วเขายังได้ไปออกรายการโชว์ความหล่อใน รู้ไหมใครโสด และเขาก็ยังทำงานร่วมกับทีมงานฝั่งเกาหลีใต้ภายใต้กลุ่มแรปเปอร์ชื่อ DU7 อีกด้วย
สวัสดีครับ อาจารย์ฮงครับ วันนี้นะฮะผมจะสอนภาษาไทยคำว่าตอแหลมันแปลว่าอะไร นี่คือตัวอย่างนะครับ คนที่บอกว่าเฮ้ยจีบไม่เป็นนะไม่เธอจีบไม่เป็นอ้อยไม่เป็นจีบยังไงอ่ะคนนี้ชอบคนนี้มากก็เพื่อนเพื่อนจีบคนนี้หน่อยจีบคนนี้แทนให้หนูหน่อยอันเนี้ยอย่าไปเชื่อนะครับ อย่ามาตอแหล
สาวสาวอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ จะไปกินผัดไทยที่เกาสันโอปป้าจะร้องไห้ไปด้วยกัน จะไปกินผัดไทยที่เกาสันครับแค่นี้ครับ